ก็ดีใจนะครับดีใจแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของชีวิต มากๆอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับเพราะว่าได้มีโอกาสได้เล่นละครด้วยเพราะตอนเด็กก็ดูแต่ละครอย่างเดียวไม่คิดว่าตัวเองจะได้มาแสดงด้วยมั้งขอโทษตัวไม่ใคร
ไม่เป็นไรได้เลย
ก็ดีใจด้วยเล่นกับเพื่อนๆด้วยนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่า แม่ๆพวกเราทั้งสามคนเนี่ยรอรอชมผลงานเราสามคนด้วยแล้วก็เราก็อยากให้ผลงานเราออกไปแล้วก็แม่ๆชื่นชอบแล้วทุกคนชื่นชอบด้วย
ในฐานะรุ่นพี่ครับซันฟอร์มฮะได้ให้คำปรึกษาอะไรน้องๆไหมครับ
คือแน่นอนครับเรื่องละครเรื่องแรกของน้องเนี่ยอาจจะมีเครียดกังวลบ้างเรื่องบทเรื่องอะไรเงี้ยแต่ว่า คือผู้ใหญ่ทุกๆคนก็คือจะบอกตลอดเลยว่าคืออยู่กับพวกเขาเนี่ยคือไม่ต้องไม่ต้องกังวลเลยคือทำตามที่ตัวเองเขาเรียกว่าทำตามสัญชาตญาณของตัวเอง ขอให้พูดอะไรก็พูดตามความรู้สึกความรู้สึกของตัวเองให้ให้ได้เต็มที่ให้มากที่สุดแค่นี้พอ
อย่างคุณพี่เดี๋ยวเรื่องเรื่องละแนะนำหนูหน่อย
เฮ้ยยังไม่ได้หลายเรื่องนะพอเล่นมาครับ
อ่า
เราก็ ต้องบอกว่าเล่นกับพี่หม่ำค่อนข้างที่ง่ายผมว่าง่ายนะด้วยความที่ เขาได้เป็นบอสของเราด้วย
ใช่
การที่สอนก็จะไม่ได้มีการที่ดุมาก
ไม่เครียดไม่เครียด
อืม
และบทเนี่ยก็จะเอาเข้าปากไม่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 ต้องแบบคำยากคำสรรพนามอะไรต่ออะไรมันก็เป็นคำที่แบบที่เราพูดกัน
ไม่เครียด ใช่
ให้เข้าปากที่สุดมันจะได้เกิดการที่ธรรมชาติ
พูดได้เข้าปากแต่ว่าเอาแบบไม่เข้าใจใช่
ใช่ครับอะไรอ่ะ
เออเออเอาเลยอ่ะขอความในใจถึงพี่หม่ำหน่อย
พี่ฟอร์ม
เอออ่ะ
ขอบคุณพี่หม่ำมากๆคือ ทุกคนอาจจะเห็นว่าพี่หม่ำเป็นคนตลกเฮฮาสำหรับทุกคนแต่ว่าจริงๆแล้วเบื้องลึกเบื้องหลังพี่หม่ำคือผู้ให้โอกาสหลายๆท่านศิลปินหลายๆท่านซึ่งเขาให้โอกาสศิลปินยุ้งข้าวของพวกเราเนี่ยคือเยอะมากๆซึ่งผมไม่รู้ว่าจะตอบแทนวิธีไหนเพราะว่าผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดไม่มีเขาเนี่ยพวกเราจะได้เล่นหรือเปล่า
โอ้โห
ด้วย
ใช่
อันนี้มามาแบบจริงจังเลยนะ
จริงจังเลยนะ
กะผ่องเลยไหมเนี่ยแกกะผ่องเลยอะผ่องเลย
จริงจังเลย อันนี้จริง จริงจังเลยอันนี้จริงจัง
ไม่เผื่อไม่เผื่อน้องๆไม่เผื่อคนอื่นแล้ว
ไม่เผื่อน้องๆพูดเลย
คนอื่นเดี๋ยวให้น้องเขาพูด
ไม่ ก็
ใน part ของแบบยุ้งข้าวด้วยเนี่ยขอบคุณอะไรที่มาคุณไรอันคุณกันเลย
เฮฮาหน่อย
ก็ขอบคุณพี่หม่ำนะครับที่ให้โอกาสผมมองเห็นตรงนี้ว่าเอออยากเอาไรอันมาเล่นตรงนี้นะอะไรเงี้ยแล้วก็คือผมรู้สึกว่าผมแบบ กล้าถามกล้าคุยกล้าอะไรเงี้ยว่าปรึกษานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมคิดว่าการที่เราพูดผิดในการที่เราทำงานเนี่ยอาจจะเป็นการที่เราโดนว่าตัวเองแต่จริงๆแล้วมันคือโอกาสที่เราจะได้พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะครับเฮ้ยหล่อใช่ป่ะพูดงี้หล่อ
เออดูดีนะ
เออรอรอรอ
พูดงี้หล่อพูดงี้หล่อ
อยู่เป็นอยู่เป็น
อ่ะครับ
ดีใจมากๆครับที่ที่เวิร์คพอยท์ได้ทำละครขึ้นมานะครับแล้วก็ทำให้เราได้นำเสียงเพลงเพลงของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในละครด้วยแล้วก็ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยไม่ว่าเป็นพี่ซีตัวผมเองชอบชอบอยู่แล้วเราก็มีโอกาสได้ได้ปรึกษาตอนที่เราเล่นเรื่องอื่นแต่เรื่องเนี้ยเราได้เล่นกับไอดอลที่เราชอบมากเรารู้สึกว่า
ใช่
พี่ซีไง มันจะดีอยู่แล้วเดียว
เราจะช็อตเพื่อนสิ
ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราเราได้เป็นเด็กที่ได้นั่งดูเขาแต่วันนี้เราเล่นกับเขาโดยพี่หม่ำกำกับด้วยอย่างน้อยก็ขอบคุณครับที่เขาให้โอกาสเราขอบคุณทางยุ้งข้าวที่ได้อยากจัดละครขึ้นมาครับทางช่องเวิร์คพอยท์ด้วยก็ถ้ามีโอกาสอีกคงได้พบพวกเราในด้านละครอีกสามคนด้วยกันอีกครับ
เออ ครับ อืม พูดถึงเรื่องคอนเสิร์ตใหญ่ที่เพิ่งจบไปบ้างเป็นยังไงความรู้สึก
โอ้ยังตราตรึงใจพวกเราอยู่เลยนะครับกับคอนเสิร์ตและอันซันฟอร์ม ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่ากับการที่เรา ตั้งใจฝึกตั้งใจซ้อมมีท้อมีอะไรเป็นเดือนเดือนเป็นเดือนเดือนมีเครียดมีอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยฮะมีแบบว่าเถียงเถียงกันบ้างอะไรเงี้ยสุดท้ายมันก็ออกมาดีนะครับผมรู้สึกว่ามันก็ไว้บอกลูกบอกหลานแล้วก็ว่าครั้งหนึ่งเราเคยมาทำคอนเสิร์ตใหญ่ขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ผมรู้สึกว่าแฟนคลับก็
เป็นเดือนนะ
support เราดีมากๆเลยนะครับเราทั้งสามคนเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนกับว่าเอาเอาแรกๆเลยตั้งแต่เข้ามากัน แต่ว่าแฟนคลับแต่ละคนก็จะมีความแบบนี่นี่นี่อะไรเงี้ยซึ่งมีความไม่ลงตัวกันบ้างอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้ผมรู้สึกว่าเป็นแบบเหมือน
ใช่ น้ำหนึ่งใจเดียวกัน
น้ำยาพูดดีรอเป็นเหมือน family เดียวกันเลย
อ่ะ จะชมก็ชมมาแล้วเนี่ย
ครับ
ครับผมแล้วก็
ครับ
อยากให้ทุกคนทุกท่าน support พวกเราอย่างนี้เป็นนานๆนะครับพวกเราก็จะสรรสร้างผลงานดีๆออกมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ยังในฐานะที่แบบมีถึงทุกวันเนี้ยไม่ได้เป็นนักร้องเต็มตัวแล้วแฟนคลับก็มีขึ้นทุกวันทุกวันอยากขอบคุณอะไรแฟนๆไหมฮะแม่แม่อ่ะคุณก่อนคุณท่าน
เอ่ออยากขอบคุณครับที่ต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยเป็นแรง support เป็นพลังบางทีอยู่ต่างจังหวัดอยู่อะไรเราไปไกลๆเขาก็นั่งเครื่องนั่งรถตามไปความลำบากเขามากกว่าเราเยอะมากแต่เขาทุ่มเทเพื่ออยากให้เรามีกำลังใจ เพราะรักเราถึงมานะครับก็อยากจะขอบคุณที่สร้างพวกเรามาตรงนี้ด้วยแต่เขาก็มีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นพลังให้กับเราได้มีกำลังใจในการทำงานด้วย
ครับผม ครับ
ถึงเลยครับ
ครับก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนครับเปรียบเสมือนลมใต้ปีกให้พวกเราได้สรรสร้างผลงานสรรสร้างความสนุกสนานให้กับทุกๆคนได้ฟังแล้วก็เป็นเหมือน กำลังใจสำคัญนะครับที่ทำให้ศิลปินทุกๆคนเนี่ยอยู่รอดแล้วก็มีกำลังใจในการทำงานก็ขอบคุณมากๆครับ
คุณอั้นคุณอั้น
ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ support กันมาตั้งแต่แรกเริ่มนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังคงรักและก็ support อยู่เรื่อยๆนะครับยังไง เป็นตัวแทนแล้วกันนะครับเราสามคนก็ขอสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็สรรสร้างผลงาน ให้ทุกท่านได้สดับรับฟังเพลงเพราะๆและก็ผลงานดีๆนะครับให้ได้อบอุ่นใจและก็ชื่นใจกันนะครับเป็นนานๆนะครับรักทุกคนนะครับเปรียบเสมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน
คร
ครับ
ครับ
ับ
พูดดีมาก